สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทีเด็ดThscore นะครับ ก็มาพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 17 มิถุนายน 2564 ครับ ในวันนี้ฟุตบอลก็ยังลงทำการแข่งขันกันมีตัวเลือกให้เลือกเชียร์กันเยอะแยะนะครับ นะก่อนอื่นครับ ไปสรุป 2 ตัวที่คัดออกมาหน้าคลิปเมื่อวานกันก่อนครับ คู่แรกเนี่ย เป็นเกมฟุตบอลยูโร 2020 รอบแบ่งกลุ่มนะครับ ผมให้เลือกเชียร์ไปที่ฟินแลนด์นะฮะเมื่อวานเนี่ย ตอนที่ให้เลือกเชียร์ไปครับเรทอยู่ที่ครึ่งครบลูกนะครับ แพ้รัสเซียนะครับ0-1นะครับ แต่ว่าเมื่อวานก่อนเตะนี่ก็มี การขยับแฮนดิแคปขึ้นนะเป็น 1 ชั้นนะครับ ถ้าใครไปเลือก เชียร์ก่อนจะเตะนี่ก็ถือว่าจ้าวไปนะครับผมโอเคนะ ก็ นี่เป็นคู่ที่เลือกมานะครับ ส่วนอีก 1 คู่มาจากทีเด็ดThscore นะครับ นะ ก็เป็นฟุตบอลยูโร 2020 รอบแบ่งกลุ่มครับนะให้เชียร์เมื่อวานให้ลองไปที่เวลนะ เป็นรองอยู่ปอปอนะครับ จบเกมนี้ชนะได้เลยนะครับ 2-0 นะครับ ก็ได้เฮไปเต็มๆนะสำหรับทีมชาติเวลนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนใครที่ต้องการแหล่งข้อมูลฟุตบอลดีๆ แบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาค้นหากันได้ครับที่เว็บไซต์ Thscore นะครับ เว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลสถิติฟุตบอลที่ครบถ้วนถูกต้องนะครับ แล้วก็บทความ วิเคราะห์เยอะแยะมากมายที่สุดแล้วนะครับ เข้ามากันได้เลยครับที่ Thscore นะครับ อ่ะ สำหรับหนึ่งคู่ของผมวันนี้ก็ยังอยู่ที่ฟุตบอลยูโรแหละครับ ในวันนี้ยูโร 2020 รอบสุดท้ายผมไปนี่เลยครับ คู่ระหว่างยูเครน เจอกับ มาซิโดเนียนะครับนอร์ทมาซิโดเนียนะครับ คู่นี้ครับเรามาดู ตารางคะแนนครับ ทั้งคู่เกมแรกแพ้มาทั้งคู่ครับยูเครน แพ้ฮอลแลนด์นะครับ 2-3 ส่วนนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยแพ้ออสเตรีย 1-3 นะครับ ไม่มีแต้มทั้งคู่จากเกมแรก ดังนั้นเนี่ยเกมนี้ทั้งคู่จำเป็นจะต้องเก็บ 3 คะแนนเต็มให้ได้ เพื่อโอกาสที่จะลุ้นเข้ารอบต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วนผลงานการพบกันเองหรือว่า head to head นะครับ เกมล่าสุดเมื่อปี 2015 นะครับ มาซิโดเนียเนี่ยแพ้ยูเครน 0-2 นะครับ และก่อนหน้านั้นปี 2014 ครับยูเครนชนะมาซิโดเนีย 1-0 แล้วก็ย้อนไปนู่นเลยครับ 2004 ครับมาซิโดเนียชนะยูเครน 1-0 นะครับ ส่วนผลงานล่าสุดนะครับยูเครนก็ตามที่บอกไปครับแพ้ฮอลแลนด์ในฟุตบอลยูโรครับ 2-3 ก่อนหน้านั้นมีชนะไซปรัส 4-0 ครับชนะไอร์แลนด์เหนือ 1-0 เสมอบาห์เรน 1-1 แล้วก็เสมอคาซัคสถาน 1-1 นะครับ ส่วนทางด้านของนอร์ทมาซิโดเนียครับเกมแรกก็ตามที่บอกไปครับแพ้ออสเตรีย 1-3 ครับ ก่อนหน้านั้นมีชนะคาซัคสถาน 4-0 เสมอสโลวีเนีย 1-1 ครับ ชนะเยอรมันครับ 2-1 ครับแล้วก็ชนะลิกเกนสไตน์ 5-0 นะครับ คู่นี้เนี่ยถ้าดูจากศักยภาพแล้วนะครับผมนะ ยังมองว่า ยูเครนนะครับ ยังดูเหนือกว่านะครับยังดูเหนือกว่าจาก ศักยภาพผู้เล่นโดยรวมนะครับระบบการเล่นต่างๆนะครับยังมองว่ายูเครนเนี่ย ยังดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรทเปิดออกมาให้ยูเครนเหนือกว่าถึง ครึ่งครบลูกนะครับนะครึ่งครบลูก ยังมองว่ายูเครนเนี่ย น่าจะสามารถบด เอาชนะ นอร์ทมาซิโดเนียไปได้นะครับ เทียบจาก คุณภาพแล้วทีเด็ดที่ขาด ยูเครนน่าจะยังดีกว่านะครับ ดังนั้นคู่นี้ นะครับเรทที่ครึ่งครบลูกนะครับจากทุกๆบ่อนทุกกฎหมายของยุโรปนะครับ ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ยูเครนนะครับ คู่นี้ขอเลือกเชียร์ที่ยูเครน เพื่อนๆเห็นเป็นยังไงก็สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ โอเคอีกหนึ่งคู่เราจะไปที่ทีเด็ด Thscore กันเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ นี่คุณหัวโบราณนะคุณหัวโบราณชนะ7จาก9ด้วยนะครับ ให้เดนมาร์กกับเบลเยียมไว้ไม่ติดดาวด้วยไม่ติดเพชรด้วยนะครับ อยู่ในกลุ่มเทพสกอร์นะอ่ะ มาดูกันหน่อยดีกว่านะครับมาดูกันหน่อยดีกว่านะ ก็ ทัศนะเซียนบอกว่าการแพ้มาในเกมแรกของเดนมาร์กครับ ทำให้โอกาสลุ้นเข้ารอบยากมากขึ้นเยอะ ทั้งที่ก่อนเริ่มต้นรายการเนี่ยทำผลงานได้ดีแต่กลับต้องมาแพ้ประเดิมให้กับฟินแลนด์ไป 0-1 นะครับ ส่วนทางเบลเยียมเนี่ยยังคงทำผลงานได้อย่างร้อนแรงสมราคาทีมเต็งครับ หลังเริ่มต้นเกมแรกด้วยการขยี้รัสเซียไปถึง 3-0 โชว์ศักยภาพที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับและแน่นอนว่าถ้าเกมนี้เก็บชัยชนะได้อีกพวกเขาจะลอยลำผ่านเข้ารอบอย่างแน่นอน ซึ่งการเจอกันกับเดนมาร์กเนี่ย ว่ากันตามตรงครับเบลเยียมยังเหนือกว่าหลายช่วงตัว ราคาเปิดมาก็ไม่ได้แพงซะด้วย วางใส่ต่อเบลเยียมเพราะว่ามันเยี่ยมจริงๆทีเด็ดฟุตบอลวันนี้เบลเยียมนะครับเหนือกว่าที่ครึ่งชั้นนะวันนี้ครึ่งลูกนะครับสำหรับเบลเยียม นี่คือทัศนะ ฟุตบอลอีกหนึ่งคู่ในยูโร 2020 นะครับจากคุณหัวโบราณนะ นะครับ ใครอยากได้เพิ่มเติมนะฮะก็สแกน QR Code ด้านขวาล่างนี้ได้เลยนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมสมัคร User ให้เรียบร้อยนะครับนะมาเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะฮะนี่ครับมาที่ตารางครับแล้วก็เนี่ยครับ สามารถไล่กดติดตามทุกคนเลยนะครับ กดให้หมดเลยนะครับแล้วเวลาเราเข้ามาเนี่ย ก็จะมีการอัปเดตนะครับเนี่ย ที่เราติดตามไว้ก็จะมีอัปเดตให้เรื่อยๆนะหรือว่าจะดูใน Topic Hot ก็ได้ครับ ว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่ๆบ้างนะครับทั้งทัศนะเพิ่มเติมนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการสรุปผลงานก็เข้าไปดูกันได้ว่า ไอช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ที่เขาปิดเพชรไว้เนี่ยมันถูกผิดมากน้อยขนาดไหนนะครับจะได้เลือกตามกันถูกนะครับผมโอเคนะฮะ ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับขอให้เฮงเฮงรวยๆบวกๆกันนะครับกับการเชียร์ฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้นะครับสวัสดีครับ